ครับ อีกครั้งหนึ่งมาสวัสดีทางช่อง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะครับ เออ อัดคลิปที่ใดเป็นปัญหาทุกทีเลย มา เดี๋ยวผมจะ กดให้ดูอีกครั้งหนึ่งอันนี้จะแม่นกว่าเมื่อกี้นะมังกรสามสิบหกนะครับ โจมตีแสนห้า ป้องกันสามแสนกับสามแสนสอง เมื่อกี้นี้กดแวมไพร์เร็วเกินไปครับเดี๋ยวดูช็อตนี้ผมจะใช้แวมไพร์สองกัดนะ แล้วจะเอาลูกน้องเชมมารับ damage นะครับ ขอตึงนิดนึงนะ
그분을 위해.
แล้วก็ Dark Shock ครับ
각오해라 에스프리.
อันนี้แวมไพร์จะไม่โดนแน่นอนนะเพราะผมกดแวมไพร์เซี่ยววีครับแล้วก็พอตัวนี้มันขึ้นมาเราก็ยกครับ
그분 을 위해.
โอเค
목마르다고.
แวมไพร์สองกัดครับ โอเคอาถรรพ์อัดคลิปมาแล้วครับ นี่แวมไพร์สองกัด โอเคสองล้านสองนะ เดี๋ยวผมให้ดู topping ก่อนแล้วผมจะมา confirm อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลงอีกครั้งหนึ่งให้ดูนะเดี๋ยวจะหาว่าผมแบบพลาดนะครับ <laughs> คือเมื่อกี้นี้ดวงดีด้วยนะครับช็อตเมื่อกี้นี้ดวงดีด้วยที่ผมบอกว่าดวงดีเพราะว่าเมื่อกี้นี้มันมีไอ้นี่นะ มันมีเจ้า เอ่อ Dark Shock อะครับมารับ damage แทนแวมไพร์ไปหนึ่งทีครับ อันนี้จริงๆนะเมื่อกี้นี้ครับถ้าบอกว่าดวงดีมันก็ดวงดีนะครับ อ่ะ
아,
<coughs> option นะครับ
왠 지 조금 어지 러운 것 같은데?
option นะ option แวมไพร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำได้เยอะกว่านี้ก็ทำได้นะครับสำหรับลดความเสียหายนะมันจะ confirm ได้นะครับว่าคุณจะผ่านได้หรือเปล่า อ่ะ แล้วก็
총 잡이에게 걸리 면 어떻게 되는지 아나?
นี่นะครับ เข้า life ครับเข้า life ก็ attack ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าติดคีเยอะกว่านี้ก็จะดีครับสำหรับเข้า life นะ จะเป็นลูกน้องชะเอมรับ damage สองครั้งนะครับสำหรับคลิปนะอ่ะ แล้วก็ชะเอมครับ ชะเอมควรจะมีลด cooldown ที่สิบแปดสิบแปด
뭘 해 볼까?
ขึ้นไปนะครับสิบแปด ขึ้นไปนะครับสิบแปด ขึ้นไปเลยนะถ้ามากกว่านี้ก็จะดีกว่านี้นะครับสำหรับชะเอมนะรับ damage สองครั้งนะครับ
거 울을 너무 오래 들여다보지 마세요.
แล้วก็ ทับทิม จริงๆทับทิมติดลด cooldown หรือไม่ติดก็ พอๆกันครับพอๆกันอ่ะ ประมาณนี้นะทับทิมครับ สุดท้ายก็จะเป็น Dark Shock ใช่ไหม
완 전히 지배당 하지는 않겠어.
อันนี้มันเป็นรถถังครับมันเป็นตัวที่รับ damage ได้ค่อนข้างเยอะครับมาเดี๋ยว confirm อีกรอบนึงนะครับวิธีการกดนะ มาเดี๋ยววันนี้เราต้องเคลียร์ไอ้มังกรตัวนี้ครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยเอา ไอ ดี หลัก ไอ ดี รองอีกตัวหนึ่งมาเคลียร์นะ มา สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้สามสิบหกนะสามสิบหกนะครับตัวนี้คือสามสิบหกนะ นี่นะพลังโจมตีนะครับตามภาพเลยนะ ห้ามพลาด ห้ามพลาด ผมนิ่งแป๊บหนึ่ง โอเคครับใช้ทับทิมตรงบันไดนะครับจะได้ไม่พลาด
그분을 위해
มันจะขึ้นคำว่าบอสแล้วก็ใช้ Dark Shock ครับ
이걸로 끝이다.
ตอนเหลือเลขหนึ่งจะใช้นะครับ
목마르다고.
ผมจะกดแวมไพร์ค่อนข้างช้านะสังเกตได้เลยนะเพราะว่ามันจะทำให้แวมไพร์กลับ position ช้าลงครับอ่าแต่คือแวมไพร์มันจะ
이걸로 끝이다.
กลายเป็นแบบต้องรับ damage สองครั้งนะครับ
그 분을 위해.
อ้าวดวงดีสองครั้งเลยว่ะ
목마르다고.
โอเคกัดอีกห้าแสนครับเหลือล้านเดียว หรือทำที่ผงอะไรเนี่ย <coughs> สองรอบนะครับ เป็นไงสองล้านสอง เดี๋ยวผมค่อยไล่ลงคลิปนะครับสำหรับคลิปตีมังกรอ่ะเพราะว่าเออคือผมเกเรนะครับผมไม่ได้ตัดนู้นตัดนี้ลงให้นะขออภัยนะขออภัยล่วงหน้าเลยนะ <laughs> โอเคครับอ่ะนี่คือแวมไพร์สองกัดนะครับลงสองรอบนะเหมือนกันสองรอบนะ ไป replay วิธีการกดเอานะครับไป replay วิธีการกดเอานะตามนี้นะครับตามนี้นะสำหรับใครที่ดูทางช่อง YouTube ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ Facebook ก็เข้ามาดู live stream ได้นะครับอยู่ใน description นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูใน YouTube นะก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับผมจะพยายามทำคลิปที่มีสาระและมีประโยชน์ให้เพื่อนๆนะครับใครที่จะมาดู stream ก็ stream ช่วงบ่ายนะครับไม่บ่ายสองก็ห้าโมงเย็นเนี่ยครับแต่ส่วนมากจะเป็นห้าโมงเย็นนะก็ขอบคุณมากครับไป คลิป YouTube ปิดแต่เพียงเท่านี้ครับ